ในช่วงค่ำคืนวันที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ แล้วก็โอ้สร้างความไม่พอใจให้กับผู้ที่ใช้บริการอย่างมากนะครับ อันนี้เป็นประเด็นร้อนในโลกออนไลน์เลย ผมเองก็เห็นคลิปเหมือนกันนะครับ นักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยชาวต่างประเทศเนี่ยซื้อตั๋วเครื่องบินกับสายการบินน้องใหม่ Air Japan นะครับ แล้วก็จะเดินทางไปยังสนามบินนาริตะญี่ปุ่น กำหนดเดินทางคือเวลาเที่ยงคืน สิบห้า นาทีของวันที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ ปรากฏว่าถูกสายการบินยกเลิกนะฮะ ซึ่งก็สร้างความไม่พอใจให้กับผู้โดยสารที่รอขึ้นเครื่องเป็นอย่างมาก เอ่อ เรื่องที่น่าตกใจก็คือ คือบางทีถ้าเกิดเลื่อนไปแล้วเนี่ยมันควรจะมีสายการบินสำรองบ้าง หรือว่าเครื่องบินสำรองบ้าง ปรากฏว่าสายการบินนี้มีเครื่องแค่หนึ่งลำคุณผู้ฟัง
อ้าว
ทางสำนักงานการบินพลเรือนแห่งประเทศไทยเนี่ยนะครับมีการเชิญมาชี้แจงถึงเหตุที่ยกเลิกเที่ยวบิน ก็มีการชี้แจงเหตุผลว่าเกิดจากอากาศยานขัดข้อง ซึ่งสายการบินได้ทำการแก้ไขในเบื้องต้นแล้ว แต่ไม่สามารถซ่อมบำรุงให้แล้วเสร็จภายในเวลาที่คาดการไว้ เนื่องจากต้องรออะไหล่ส่งมาจากญี่ปุ่นฮะ
โอ้โฮ